มิจฉาชีพมาในรูปแบบใหม่อีกแล้วนะครับสำหรับใครนะครับที่เป็นสายท่องเที่ยวนะครับหรือว่าต้องการหางานทำฟรีแลนซ์ทำเนี่ยนะครับมันจะมีอาชีพหนึ่งที่ตอนนี้นะครับผมมั่นใจว่าจะเด้งอยู่หน้า Facebook ของแต่ละท่านนะครับนั่นก็คืออาชีพการรีวิวแหล่งท่องเที่ยวนั่นเองนะครับทำไมผมถึงบอกว่าเป็นมิจฉาชีพเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพูดให้ฟังนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับ ผมมิสเตอร์พีเคนะครับกับรายการรอบรู้ออนไลน์ by มิสเตอร์ พี เค นะครับทุกๆวันอังคารนะครับผมก็จะมีความรู้แบบนี้นะครับมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ โอเคครับ อย่างที่ผมได้กล่าวไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่าวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูนะครับรูปแบบใหม่ของการหลอกลวงของเจ้ามิจฉาชีพนั่นเองนะครับปัจจุบันเนี่ยนะครับบอกเลยว่ามีหลากหลายเยอะแยะมากมายมากนะครับสำหรับเจ้ามิจฉาชีพนะครับไม่รู้ว่ามัน ไปคิดกระบวนการอะไรยังไงมาแบบไหนนะครับแต่ปัจจุบันนี้เยอะมากนะครับแล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งที่ผมได้ พบเจอนะครับผมมั่นใจว่าทุกท่านนะครับอาจจะได้เห็นโฆษณานี้อยู่ใน Facebook นะครับของทุกท่านนะครับผมก็เลยอยากจะเอาตัวเนี้ยนะครับมาทำการ อบอกกล่าวบอกต่อทุกท่านนะครับว่าอย่าทำโดยเด็ดขาดนะครับเพราะว่ามี บุคคลที่หวังดีนะครับส่งข้อความมาบอกผมนะครับว่าโดนไปหมื่นกว่าบาทนะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวผมพาทุกท่านไปดูที่หน้าจอกันเลยครับไปนะครับ let's go
ครับสำหรับอาชีพที่ผมได้บอกไปว่าตอนนี้มิจฉาชีพที่กำลังเอามาหลอกลวงนะครับให้กับบุคคลที่มีความชอบเที่ยวนะครับหรือว่าชอบโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวนะครับเราก็จะมีภารกิจให้ทำเนี่ยนะครับจะต้องมีอะไรยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวผมพาทุกท่านมาดู นี่ อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับมีผู้ชายคนหนึ่งนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครนะครับอ่าเป็นภาษาจีนมานะครับบอกว่าอย่าทำครับอ่า ก็คือผมก็เลยถามว่ามันคืออะไรนะครับนี่ที่เขาบอกว่าเปิดโอกาสสำหรับคนชอบเที่ยวชอบเดินทางนะครับเตรียมให้พร้อมขณะนี้ตอนนี้กำลังเปิดบริษัทเพื่อตึ๊ดๆนะครับให้ บุคคลที่ชอบทำการรีวิวชอบท่องเที่ยวชอบเดินทางนะครับเป็นการท่องเที่ยวแล้วก็ได้เงินจากการรับสมัครนะครับคนโปรโมทสถาน สถานที่ท่องเที่ยวนะครับในประเทศและต่างประเทศนะครับสวัสดิการอื่นๆนะครับรวม สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับอันนี้ใครเห็นก็น่าจะอ้าปากค้างเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันว่าเขาพูดว่ายังไงกันบ้าง อ่า เนี่ยครับเขาบอกว่าผมโดนไปแล้ว เก้าพันสองร้อย บาทนะครับ ยิ่งโอนยิ่งได้รอบสุดท้ายนะครับ โดนบิดแล้วนะครับ แล้วก็มีบอกว่าอ่า โปรโมชั่นอะไรยังไงแบบไหนนะครับนี่รายละเอียดการเข้าใช้งานนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้ผมจะพาทุกท่านไปดูแบบสดๆที่ผมได้ทำการคุยกับทางบริษัทนี้นะครับ ชื่อบริษัทว่า Dream Trip นะ อ่าผมก็ทักเข้าไปนะครับใน ใน Facebook ส่วนตัว เอ้ยใน Facebook ส่วนตัวที่เขาลงนะครับ เป็นโฆษณา นะครับเขาก็ทักเข้ามาประมาณนี้นะครับ ต้องการเข้าร่วมกับทางเราใช่ไหมนะครับเขาก็ส่งแบบนี้มาให้นะครับ เปิดรับตำแหน่งเปิดรับสมัครสามตำแหน่งงานนะครับ มีคนโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศ ต่างประเทศนะครับ และคนเขียนรีวิวสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ก็คือ work from home ตัวนี้นะครับจะ ในเรทราคาของการจ้างเนี่ยนะครับ ก็จะต่างกันเนาะ ถ้าทุกท่านเห็นอยู่นะตอนนี้นะครับเรทจะอยู่ที่ในประเทศเนี่ยนะครับ ถ้าเป็น full time ต่อเดือน สามหมื่นสองพัน นะครับ part time สองพันห้าร้อย ต่อวันนะครับ ไปหาที่ไหนได้นะครับ สองพันห้าร้อย ต่อวัน แล้วก็ต่อไปนะครับ ต่างประเทศก็จะอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน นะครับ part time สี่พันห้าร้อย เลยนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวรีวิวสถานที่ท่องเที่ยว work from home นะครับ รายได้ แปดร้อย บาทต่อวันนะครับ อันนี้ก็คือเป็นตัวล่อนะครับท่านผู้ชม เป็นตัวล่อให้กับเราติดกับดักนะครับ เพื่อเราอยากจะได้ว่า อ๋อ เฮ้ย ถ้ามัน สี่พันห้าร้อย เนี่ยนะครับ กูทำเนี้ยแค่ไปเที่ยวแล้วก็ได้เงินด้วยอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้คือคนที่ ยังคิดไม่ได้นะครับ แต่เราโดน มาเยอะละนะครับ ก็เลยรู้ว่าอันเนี้ยมันโดนหลอกแน่นอนนะครับ ทีนี้เราไปดูรายละเอียดกันนะครับ ว่าเป็นยังไง สวัสดีค่ะ พี่สนใจสมัครตำแหน่งงานไหมคะ ทางไหนคะ ทีนี้ผมก็เลยบอกว่าในประเทศครับ ต้องทำอย่างไรบ้างอ่าทีนี้เขาก็ส่งรายละเอียดมา รายละเอียดในการโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศนะครับ ผู้ทำสามารถเลือกสถานที่ท่องเที่ยวกันด้วยตนเอง และก็ บริษัทจะเป็นฝ่ายให้กำหนด เหมือนกับว่าเป็นคล้ายๆว่าให้เราไปเที่ยวแล้วก็ส่งรีวิวการท่องเที่ยวของเราไปให้เขานะครับ อันนี้ก็เหมือนกับทั่วๆไปนะครับ ทีนี้ผมก็เลยบอกว่าผมสนใจข้อสามก็คือเป็น work from home นะครับ อ่า นี่อันนี้ก็คือรีวิวสถานที่ท่องเที่ยว รีวิวตามข้อมูลบริษัทนะครับ ให้ข้อมูลรูปภาพวิดีโอการท่องเที่ยว เขียนโปรโมทนะครับ เท่านั้นสามารถรับเงินได้ อ่า รับงานได้ที่บ้านหนึ่งวันต่อเขียนรีวิวให้ นี่ก็คือเป็นรายละเอียดนะครับ แล้วก็หนึ่งคนสมัครได้แค่หนึ่งตำแหน่งงานเท่านั้นนะ อันนี้นะผมก็เลยบอกว่าผมสนใจเป็น work from home นะครับ เป็นการเขียนรีวิวเพราะว่าผมทำรายการท่องเที่ยวอยู่แล้วนะครับ ทีนี้เขาก็จะส่งตัวเนี้ยสวัสดิการนะครับ ตั๋วเครื่องบินเที่ยวฟรีในประเทศหนึ่งครั้งเช็คอินโรงแรมฟรีหนู่นนี่นั่นนะครับ เหมือนกับหรูหรามากนะครับ รายได้แปดร้อยบาทต่อวันด้วย ลงทะเบียนฟรีทำงานที่บ้านไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์ก็สามารถทำงานได้อ่าอันนี้ก็คือเป็นรูปแบบของพวก อ่าจะบอกว่าเป็นพวกโลกออนไลน์ต่างๆ ทุกวันนี้จะเป็นประมาณนี้นะครับ อย่าหลงเชื่อเด็ดขาด เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะส่งรายละเอียดตัวนี้มาให้เราตึ๊ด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 นะกรอกชื่อนามสกุลที่อยู่เอ้ยไม่ใช่ที่อยู่นามสกุลอายุเพศอาชีพ แล้วก็ตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ ผมก็กรอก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 ไปนะครับ ทีนี้ มันก็จะส่งเจ้าตัวนี้มาให้นะครับ ซึ่งผู้หญิงคนนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็น เอ ไอ หรือว่าเป็นคนที่เขาจัดฉากขึ้นมาหรือเปล่า นี้นางสาวพัชราวงศ์วิจิตรนะครับ ถ้าเกิดว่าใครนะครับรู้จักชื่อนี้นะครับนามสกุลนี้ถ้าเกิดว่าไม่ใช่คนนี้นะครับ ก็ไปแจ้งความ ได้เลยนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าเป็นคนนี้จริงหรือเปล่า ถ้าเป็นคนคนนี้จริงนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ ทั้งรูปทั้ง ตำแหน่งงานทั้งอะไรด้วยเนาะ ทางเราก็ได้การลงทะเบียนเบื้องต้นให้คุณสำเร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปให้คุณติดต่อเจ้าหน้าที่ฝ่ายบุคคลนะครับ นี่อันนี้แหละครับที่มันเป็นมิจฉาชีพแน่นอนนะครับทำไมเขาถึงให้เรานะครับ ไปที่แอปอื่นทั้งทั้งที่เราก็คุยกับแอปนี้ได้ ผมก็เลยบอกว่าพร้อมครับ เขาก็เลยส่งเจ้าตัวนี้มาให้นะครับ ซึ่งเป็นตัวนี้น่าจะเป็นของ อ่า Instagram Instagram เอ้ยไม่ใช่ Telegram ไม่ใช่ Instagram นะครับ เป็นโปรแกรม Telegram นะครับ อ่าให้เราเราอ่าสแกน คิว อาร์ code ตัวนี้เข้าไปนะครับ คิว อาร์ code ก็คือจะเป็น อะไรเนี่ย Office อี อาร์ หนึ่งสี่หนึ่ง นะครับ แล้วก็บอกว่าขั้นตอนการติดต่อเจ้าหน้าที่ฝ่ายบุคคลเพื่อยืนยันการลงทะเบียนสแกน คิว อาร์ code ติดต่อหาเจ้าหน้าที่หรือดาวน์โหลดแอป Telegram ไปค้นหาแอปหรือ Play Store นะคะหากทำขั้นตอนนี้แจ้งให้เราทราบด้วยนะครับ ก็คือให้เราไปดาวน์โหลดเจ้าตัวตัว Telegram นะครับ ไว้ทำการคุยงานนั่นเอง นะครับ อ่า ทีนี้ผมก็เลยบอกว่า เอ้า คุยทางนี้ไม่ได้หรอครับทำไมต้องไปทางไลน์หรือว่าทางโปรแกรมอื่น นะครับ เขาก็บอกว่าทางบริษัทใช้ช่องทางแอปพลิเคชัน Telegram ในการให้ทางผู้สมัครทำการลงทะเบียนและรับการรับงานกับบริษัทพร้อมแนะนำเกี่ยวข้องกับขั้นตอนและรายละเอียดการต่างๆ ให้กับผู้สมัครนะครับ ผมก็เลยบอกว่าอ่ะถ้างั้นไม่เป็นไรนะครับ ก็อันนี้ก็บอกว่าเรื่องในแอปพลิเคชันที่นิยมอย่างมาก Facebook ไลน์ หรือแอปพลิเคชันมักจะถูกจำกัดการใช้งานหรือถูกบล็อกในบางประเทศทำให้เกิดปัญหาในการสื่อสารระหว่างผู้บริษัทกับผู้สมัครนะครับอ่า ก็คือเขาก็มี ข้อมูลให้หาหาอะไรมาให้เราเพื่อให้เราเชื่อถือเขานะครับผมก็เลยบอกว่าอ๋อถ้างั้นก็ไม่เป็นไร ดูก่อนละกันศึกษาข้อมูลก่อนนะครับเขาบอกว่าหากผู้สมัครสนใจติดต่อกลับมาทางแอดมินได้เลยนะคะก็จะส่งจบอันเนี้ยพวก อ่า อะไรนะเขาเรียกว่ากรมพัฒนาธุรกิจการค้า อ่าพวก อ่าพคอะไรเนี้ยนะครับก็คือพวกเนี้ยจะเกี่ยวข้องกับ อ่าใบ ที่ออกโดยหน่วยงานของรัฐนะครับอันนี้พวกนี้มันสามารถปลอมแปลงขึ้นมาได้ครับอันนี้ถ้าเกิดว่าเราไปอยากรู้จริงๆถ้าเรายังไม่ได้สมัครนะครับก็ไปค้นนะครับหมายเลขที่เขากรอกไว้ในใบนี้ได้นะครับบริษัทของเราจด จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับเพื่อยืนยันให้กับผู้มาสมัครโปรแกรม โปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวและใบรับรอง อ่าอันนี้คือ ต่อไปนะครับมันก็จะเข้าสู่กระบวนการรับภารกิจนะครับซึ่งมันก็จะมาเข้ากับของน้องคนนี้นะครับที่ในกรณีที่เขาทำนะครับเนี่ยครับเขาบอกว่า รับภารกิจ เขาให้เราภารกิจรับภารกิจพอรับภารกิจเสร็จแล้วปั๊บเขาก็จะให้เราโอนนะครับนะเห็นไหม เนี่ยครับครั้งแรกห้าร้อยนะครับ ครั้งต่อไป หนึ่งพันสี่ร้อย ครั้งต่อไป สามพันสามร้อย นะครับแล้วก็ สี่พันหกร้อย ช่วงนี้น่าจะได้เกือบ สองหมื่น อันนี้ อ่า อันนี้คือน้องเขาเขียนมานะครับ น่าจะได้เกือบ สองพัน หรือ สองหมื่น อันนี้ผมไม่แน่ใจเนาะ แต่พูดถึงว่ามันมีคนมาการันตีแล้วนะครับเห็นไหม บริษัทเดียวกันเป๊ะนะครับ อ่า แล้วก็ ในส่วนของตัวที่น้องเขาส่งมาให้ก็เป็นตัวเดียวกันกับที่ผมได้ดูนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นตัวบ่งชี้ว่า เป็นมิจฉาชีพแน่นอนนะครับก็เลยอยากจะทำคลิปตัวนี้ขึ้นมานะครับเพื่อจะบอกกล่าวให้กับผู้ที่เข้ามารับชมนะครับว่าถ้าเกิดว่า ฟีดนี้ขึ้นหน้าเฟซใครนะครับก็ ไม่ต้องไปสนใจนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราตกเป็นมิจฉาชีพไอ้ตกเป็น เหยื่อของมิจฉาชีพเนี่ยเราจะเสียเงินไปโดยใช้เหตุเหมือนกับน้องคนนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณน้องนะครับที่กรุณานะครับมาเตือนเรานะครับก่อนที่เราจะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพอีกรายนะครับ สำหรับผมนะครับก็เป็นคนที่ชอบหาข้อมูลพวกนี้อยู่แล้วแล้วก็เอามาเป็น ข้อมูลความรู้นะครับให้กับทุกๆท่านที่เล่นออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น โซเชียลต่างๆนะครับที่ทางมิจฉาชีพเนี่ยชอบเอามาหลอกเพื่อจะ ให้เราหลงเชื่อแล้วก็โอนเงินให้มันนะครับก็ขอนำมาฝากทุกท่านไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าใครนะครับได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าเกิดว่าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมก็จะมีความรู้ในแนวนี้นะครับมาฝากมาเตือน นะครับ อันไหนที่เป็นประโยชน์ก็จะเอามาแชร์ให้ทุกท่านนะครับ หรือว่าอันไหนที่ มันไม่มีประโยชน์อะไรเนี่ยผมก็จะเอามาแชร์ให้ทุกท่านรู้เช่นกันนะครับ ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ผมมิสเตอร์พีเคนะครับกับรายการรอบรู้ออนไลน์ by มิสเตอร์พีเคนะครับก็ขอนำมาฝากทุกท่านไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ที่หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับตอนนี้นะครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งติ๊งๆนะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิทยากินทมจาก Pk House Studio นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Okay. Yeah.